โอเคครับ คลิปสุดท้าย มันเสร็จไปแล้วก็คือแก้มตาอายไลเนอร์ก็เหลือปัดคิ้ว ไอ้ไม่ใช่ปัดคิ้วปัดขนตา อันนี้จะเป็นของบาบาร่านะคะ ขายดีแล้วก็ขนตาจะอยู่จะยาวด้วย ใช้ตัวนี้ก่อนเลย ตัวอันใหญ่นะคะ ที่ร้านมีขายตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับพอพี่กุ๊กปรับก็จบ นี่จะเป็นคนไม่ได้ดัดขนตานะ ถ้าไม่ได้ไปงาน เสร็จแล้ว ตามด้วยอันเล็กครับ อันเล็กจะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นการเติมใหญ่ เห็นปะเปรียบเทียบกับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ขึ้นเลย เสร็จต่อด้วยฝั่งนี้ เสร็จแล้วเราก็จะต้องล็อกใยด้วยตัวเดิมอันแรกนะคะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป ลิปสติก ครับ กูจะใช้ติ้น อี ทู ดี ก่อนนะจ๊ะ ทาข้างใน ต้องไปคำนึงถึงสีมันนะจ๊ะ ตามด้วยลิป สีนูด จ้าพี่กุ๊กจะใช้ของยี่ห้อนี้จะมีสามสี นี่จ้า ที่วัสันมีขายชอบซื้อเก็บไว้สีละห้าแท่ง ใช้เป็นเบอร์นี้ก่อนนี้เบอร์ศูนย์หนึ่ง ลงก่อน เสร็จแล้ว ตามด้วยสีนูด ดูก่อนสีไหน ขอเป็นเบอร์ศูนย์สาม ผสมกันไปเลย โอเค เรียบร้อย สวยพอไหมจ๊ะ ถ้าเราอยากจะให้ตรงนี้มีวิ้งวิ้งถ้าคนอยากจะเป็นอ่าวิ้งวิ้งใช่ไหม ลงอันนี้เลยค่ะ gloss ลง gloss นิดหน่อย ให้ดูวิ้งวิ้ง สวยแล้ว ขอบคุณครับ